ตามที่รัฐบาลกำหนดแผนยุทธศาสตร์ พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด ตามกลยุทธ์ 7 แผน 4 ปรับ 3 หลัก 6 เร่ง ต่อเนื่องในปีงบประมาณพุทธศักราช 2556 และกรมการปกครองได้กำหนดแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหายาเสพติด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2556 เพื่อบรรจุโครงการต่างๆ ไว้ในแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหายาเสพติด อำเภอมะนัง จึงได้ดำเนินการจัดทำสรุปผลการดำเนินการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอมะนัง จังหวัดสตูล ดังนี้ แผนงานที่ 1 แผนการสร้างพลังสังคมและพลังชุมชนเอาชนะยาเสพติด ดำเนินการเสริมสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้านชุมชน ภายใต้แผนยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด ตามนโยบายรัฐบาลได้แก่ การประชาคมค้นหาผู้ค้า ผู้เสพ การจัดทำบัญชีรายชื่อทั้งผู้ค้า ผู้เสพ เพื่อใช้ตรวจสอบติดตามและดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การบูรณาการปฏิบัติการทั้งฝ่ายปกครอง ตำรวจ และผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ มีการพัฒนาแกนนำหมู่บ้าน เพื่อให้เข้าใจถึงปัญหาและวิธีการในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตั้งจุดตรวจ จุดสกัด เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ รณรงค์ในหมู่บ้าน ชุมชน โดยการประชาสัมพันธ์ในทุกรูปแบบ รวมถึงจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การแข่งขันกีฬา การบริการสาธารณะ และอื่นๆ เป็นต้น แผนการดำเนินงาน โครงการเสริมสร้างหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งที่ผ่านกระบวนการครบทุกขั้นตอน โครงการพัฒนาหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืน โครงการเพิ่มประสิทธิภาพชุดปฏิบัติการประจำตำบล เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืน ปฏิบัติการปิดล้อม เอ็กซเรย์เชิงรุก 90 วัน สุดยอดต้นแบบการแก้ไขปัญหายาเสพติด ของศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอมะนัง ซึ่งมีวิธีการดำเนินงานตามโครงการดังกล่าวดังนี้ 1. จัดเตรียมที่ตั้งที่ทำการ บัญชาการควบคุมการปฏิบัติการในพื้นที่เป้าหมาย 2. มอบหมายภารกิจความรับผิดชอบให้บุคคลหน่วยงานและส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง รับผิดชอบในการสำรวจและจัดทำข้อมูลต่างๆ 3. แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานประจำ บัญชาการควบคุมปฏิบัติการในพื้นที่ตลอด 24 ชั่วโมง 4. ประชาคมหมู่บ้านเพื่อค้นหาผู้เสพ ผู้ติด และผู้ค้ายาเสพติด 5. นำผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดจำนวน 9 คนเข้าสู่กระบวนการบำบัดแบบสมัครใจ โดยชุมชนบำบัด ณ กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอ Manang จังหวัดสตูล ระยะเวลา 45 วัน โดยมีแนวทางการดำเนินการดังนี้ ใช้กระบวนการเมทริกซ์โปรแกรมประยุกต์ ใช้การแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกในการบำบัดรักษา เช่น การรักษาแนวธรรมชาติบำบัดโฮมีโอพาธี การอบสมุนไพร การล้างพิษด้วยสมุนไพร การใช้พ่ออุปถัมภ์ในการติดตามผู้ผ่านการบำบัดรักษา การใช้ศาสนบำบัด มีผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการบำบัดรักษาทุกขั้นตอน นำผู้ผ่านการบำบัดรักษาเข้ารับการฝึกอาชีพและส่งเสริมการประกอบอาชีพ และนำผู้ผ่านการบำบัดรักษาเข้าสู่กระบวนการศึกษา งบประมาณการดำเนินงาน ได้รับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2556 ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย ที่จัดสรรให้จังหวัดสตูล เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการดำเนินงานโครงการ เป็นเงิน 37,500 บาท และหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลนิคมพัฒนา สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ Manang ผู้ปกครองของผู้เข้ารับการบำบัดรักษา และพ่ออุปถัมภ์หรือผู้นำท้องถิ่นในอำเภอ Manang โครงการเพิ่มประสิทธิภาพผู้ประสานพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด 25 ตาสับปะรด ปัญหาและอุปสรรค ผู้นำในท้องที่ขาดการมีส่วนร่วมกับทางราชการ เพราะคิดว่าไม่ใช่งานของตน ประชาชนยังขาดความเข้าใจ ขาดความไว้วางใจเจ้าหน้าที่ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องยังไม่เข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนเอง แผนงานที่ 2 แผนการแก้ไขปัญหาผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด ศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอ Manang ขับเคลื่อนแผนงานดังกล่าว โดยฝ่ายปกครอง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ Manang สถานีตำรวจภูธร Manang องค์การบริหารส่วนตำบลนิคมพัฒนา องค์การบริหารส่วนตำบลปาล์มพัฒนา รวมถึงภาคประชาชนในชุมชน ดำเนินการจัดประชาคมเอ็กซเรย์ค้นหาผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาแบบสมัครใจ หรือกึ่งสมัครใจ และส่งเสริมการบำบัดในหมู่บ้าน วัด หรือมัสยิด โดยผ่านการคัดกรองเข้ารับการบำบัดรักษา และติดตามผู้ผ่านการบำบัดรักษา แผนการดำเนินงาน โครงการค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โครงการเร่งรัดปฏิบัติการค้นหาผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัด โครงการติดตามผู้ผ่านการบำบัดระบบสมัครใจ และค่ายปรับเปลี่ยน โครงการจัดตั้งศูนย์จำแนกคัดกรองผู้เข้าบำบัดรักษา ปัญหาและอุปสรรค ผู้ปกครองไม่ยอมรับว่าบุตรหลานตนเองติดยาเสพติด และผู้ที่ผ่านการบำบัดแล้วยังกลับไปเสพซ้ำอีก เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ที่ผ่านการอบรมและมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องจิตบำบัดมีน้อย แผนงานที่ 3 แผนการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติด ดำเนินการตามโครงการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา จัดให้มีการบรรจุหลักสูตรการสอนทักษะชีวิตเพื่อป้องกันยาเสพติดในโรงเรียน จัดครูตำรวจหรือครูแด ให้ความรู้แก่นักเรียนในพื้นที่เป้าหมาย ดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาว การขจัดปัจจัยเสี่ยงรอบสถานศึกษา เช่น ร้านคาราโอเกะ ร้านเกม โต๊ะสนุ้ก และอื่นๆ เป็นต้น มีการตรวจปัสสาวะนักเรียนในสถานศึกษา สำหรับเยาวชนนอกสถานศึกษา ได้ดำเนินการโครงการจัดอบรมเยาวชนกลุ่มเสี่ยงนอกสถานศึกษา จัดตั้งชุดจัดระเบียบสังคมออกตรวจพื้นที่ เพื่อป้องกันปราบปรามในสถานประกอบการ เช่น จัดให้มีกิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิตเพื่อป้องกันยาเสพติด จัดกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด ต้านยาเสพติด กิจกรรม To be Number One กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรม โดยมีครูพระสอนศีลธรรม มีโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ กิจกรรมฝึกอาชีพ กิจกรรมกีฬาและนันทนาการ สำหรับเยาวชนนอกสถานศึกษา ได้ดำเนินการโครงการจัดอบรมยุวชนกลุ่มเสี่ยงนอกสถานศึกษา จัดตั้งชุดจัดระเบียบสังคมออกตรวจพื้นที่เพื่อป้องกันยาเสพติด แผนการดำเนินงาน โครงการจัดระเบียบสังคมสถานประกอบการปลอดยาเสพติด โครงการคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยงในสถานศึกษา ปัญหาและอุปสรรค อำเภอมะนังมีครูตำรวจหรือครูแดจำนวน 2 คน ซึ่งไม่เพียงพอกับสถานศึกษา และการรายงานสถานการณ์ยาเสพติดยังปกปิดข้อมูล มีผลทำให้การสรุปผลการดำเนินงานล่าช้า แผนงานที่ 4 แผนการป้องกันปราบปรามยาเสพติดและบังคับใช้กฎหมาย ศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอมะนัง ดำเนินการเร่งรัด สืบสวน จับกุม ปราบปรามต่อผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ โดยการขับเคลื่อนการดำเนินการของสถานีตำรวจภูธรมะนัง แผนงานที่ 5 ความร่วมมือระหว่างประเทศ อำเภอมะนังเตรียมความพร้อมเป็นเขตปลอดยาเสพติด รองรับการเข้าสู่ประชาคมเขตเศรษฐกิจอาเซียน แผนงานที่ 6 การสกัดกั้นยาเสพติด อำเภอมะนังไม่เป็นพื้นที่แนวชายแดน แต่ในพื้นที่อำเภอมะนังมีพืชกระท่อม ซึ่งเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 5 ที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ ในพื้นที่บ้านควนดินดำ หมู่ที่ 9 ตำบลปาล์มพัฒนา อำเภอมะนัง จังหวัดสตูล ซึ่งพืชกระท่อมดังกล่าว มักจะถูกลักลอบเข้าไปเก็บเพื่อนำไปผลิตยาเสพติดประเภท 4 คูณร้อย เพื่อเสพและจำหน่ายในพื้นที่อำเภอมะนังและพื้นที่ใกล้เคียง ปัญหาและอุปสรรค มีกำลังในการเฝ้าระวังไม่เพียงพอ ต่อการตั้งจุดสกัดการลักลอบการเข้าไปเก็บพืชกระท่อมในพื้นที่ แผนงานที่ 7 แผนการบริหารจัดการแบบบูรณาการ อำเภอมะนังจัดให้มีการประชุมเพื่อติดตามผลการดำเนินงานด้านยาเสพติด และมีการประชุมติดตามเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด โต๊ะข่าว เป็นประจำทุกเดือน ปัญหาและอุปสรรค การจัดสรรงบประมาณไม่ตรงกับหน่วยงานที่ดำเนินการ หากมองถึงพื้นที่แล้ว แต่ละพื้นที่ต่างกัน ปัญหาก็ย่อมต่างกัน ดังนั้นกิจกรรมที่จะดำเนินการก็ต้องต่างกันด้วย ขอบคุณค่ะ